ขี้ธูปของเธอเป็นเลขนั้นเลขนี้ตายจะตั้งสำนักแล้วใช่ไหม พูดฉันรู้เธอพูดเดี๋ยวนี้เลยมนต์สิทธิ์
ก็มีคนถามกันเยอะอยู่ว่าจะตั้งสำนักใช่ไหม
นั่นไง
คือปกติแล้วเนี่ยอยากจะตั้งเหมือนกัน
เหรออยากตั้งสำนักเหรอ
อยากตั้งอยู่เหมือนกัน แต่ว่า ผมกลัวอยู่อย่างหนึ่ง
อะไร
ถ้าเราไปบอกถูกบ่อยๆเนี่ย มันจะไม่มีสำนัก เข้าใจไหม
ทำไมไม่มีสำนัก
เอ้า
ถูกจับ
ไม่ใช่ ไอ้พวกที่ มันสมมติเราบอกแม่นเกินไปเนี่ยเขาไปซื้อแล้วเจ้ามือเจ๊งอย่างเงี้ย เขาก็ตามมาเผาสำนักสิจ๊ะ
เจ้ามือแสดงว่าหวยใต้ดิน
อุ้ย ไม่ใช่ไม่มี
มนต์สิทธิ์ เจ้ามือที่ไหนแผงลอตเตอรี่มันไม่มีเจ้ามือหลุดอีกแล้ว
อาจารย์ไม่มีใต้ดิน
หลุดอีก
ไม่ใช่
เธอบอกหวยใต้ดินไม่มีแต่พูดอยู่นะ
มัน ที่ว่าเจ้ามือก็กองสลากไงเขาเป็นเจ้ามือใหญ่คือ